สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอมม่ากันเด้อวันนี้แม่เอมม่าจะผัดกะเพราจ้ะ กะเพราหมู ใส่ปลาหมึกน้อย เอมม่าบ่กินเผ็ดจ้ะใส่บักพริกน้อยนึง แล้วก็แบ่งไว้ให้พี่ออยกับพี่เอสผัดกะเพราจ้ะกำลังเห็ดอยู่บนมันแบ่งเลยของเอมม่ามันไม่ใส่พริก
พรุ่งนี้ไปมอลล์ได้ไหม
เอ่อใส่พริกหน่อยนึงจ้ะบ่มันบ่ใส่ ไปให้อย่างม้นเหรอ
เพราะว่าไปกินแมคโดนัลด์
ว้ายบ่ได้เลยไปกินมาแล้ววางวันจันทร์นั่น
นี่มันเราทำกับเซบาสเตียนเอ็มม่าอยากป้าและแม่กับกับเอ็มม่า
ว้ายมันก็ไม่ได้ลูกมันกินบ่อยไม่ได้เราต้องประหยัดตังค์มีตังค์เหรอเอามา
ฮะ
ตังค์มา
อืมอืม
น่ะ
ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำไม
ก็ไม่ได้ไงลูกไม่ได้มีตังค์เยอะได้ล่ะ
อืม
<laughs>
ทำไมมีมีตังค์เยอะ
บ่จ้าบ่มีเลยจ้ะมีหน่อยเดียวนึงจ้ะปลาหมึกอันนี้ได้มาจากเวียดนามเลยจ้ะพี่น้องห้วยมันเจ็ดขีดครึ่งหมดหรือโลนึงเนาะบัดนี้เนาะงงคือกันเสร็จแล้วล่ะของเอ็มม่ากำลังกินอยู่อันนี้ของเอฟพีออยอันนี้น้ำยาขนมจีนใส่ตีนไก่บาทาไก่กินยังไม่หมดคุณน่าไข่ดาวนะน่ารักบอกเสร็จแล้วชิมรสก็โอเคละใส่ใบกะเพราโลดใบกะเพราก็ไม่หอมนะจ้ามันเป็นกะเพราใหญ่เนาะกะเพราแบบไม่ได้โดนปุ๋ยเยอะและใบใบใหญ่เด้อมันพันธุ์นี้จ้ะกะเพราแตกสายพันธุ์บ่ค่อยแซ่บปานไหนแต่ก็พอแทนกันได้อยู่อันนี้ทำไข่เจียวให้คุณสาด้วยจ้าเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณสากินกะเพราแล้วกินกะเพราง่ายๆกับมือนี้ก็เลยบอกให้เรากินอีกจ้ะกลัวแบบคุณสาเบื่อกลัวคุณสาแบบไม่รักอะไรเงี้ยอืมกลัวเขาเบื่อนะจ๊ะเลยทำไข่เจียวให้สามหมากไม่รู้จะหมดหรือเปล่าอืมแล้วคุณสากินมาเยอะเพราะว่าเมียกินเยอะแล้วอืมมีน้ำหวานให้คุณสาด้วยค่ะอืมมานะน้องฮาวายแต่พี่กำลังจะทำกับข้าวให้คุณสาจ้ะสุกแล้วเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อน่ะเห็นบ่บบับเลยนะอือแต่แซ่บมาสปีสิได้กะเพราเมียนางน้ำเราก็บ่สนใจเด้อคุณสาแล้วก็กินข้าวไปเมียเฮ็ดให้กินเบิ่งทีวีไปบ่ได้เว้านำเมียอ่อนเนาะอ่อนแหนะเด้ อร่อยไหมป้าป๊า
Hæ?
อร่อยไหม
Halloi.
อืม อร่อยมาก หรือนิดน้อย <laughs> หรือวินซานิดน้อย
Sånn passe.
บ่ได้แซ่บแฮงดอกก็พอดีโอเคแล้วพออย่างพี่น้องมันก็ทอดไข่เนาะมันก็บ่ได้แซ่บแฮงแหละอืม
Det er noe grønt inni her som ikke er god.
โอ้ยอาดูดีเจ้แค่ Jeg tenkte og men i vinduet spiser grønnsaker og så videre. แม่เอม่าใส่ต้นต้นหอมน้ำจากพี่น้องไทยบึงกาฬก็เรียกหอมบัวนะเพิ่นบ่ค่อยมักรู้อยู่ดอกว่าเพิ่นบ่มักนั่นแต่ว่าก็อยากให้เพิ่นกินผักกินหยังมั่งเนาะ คุณสากับลูกกินข้าวแลงแล้วแล้ว ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของ ศรีภรรยาแล้วเด้อว่าจะทำอะไรกินนี่จ้ะ มกจ้ะหมกมันแจวมันแจวก็คือมันเทศนะจ้ะ หมกมันแจวแล้วก็ จะหมกมันฝรั่ง หมกใส่เตาไฟเตาผิงนะเอากินเล่นๆเนี่ยจะไปนองหมกให้มันหอมต้มก็ได้แต่ไม่อยากต้มเลยจ้ะมันง่ายเกินไปอยากกินอะไรที่มันยากๆจ้ะ อย่าห่อฟอยล์ อุ้ยยาวเนาะพี่น้องอุ้ยอะไรทำไมมันยาวจังอะ <laughs> อันสั้นก็มีจ้ะ ขี้เถ้าไม่เยอะเพราะว่าเพิ่งตักออกไปเมื่อเช้าเนี่ย มันขี้เถ้าเลยล่ะมันจะมกแซ่บหอมๆอันนี้กลัวมันไหม้ก่อนสุกอยู่เนี่ย สุกแล้วอีกสองหัวมันฝรั่งพอในสุก อันนี้สุกแล้ว โอ้ย หิวข้าวพี่น้องบ่ได้อุ่นเลยข้าวกินข้าวเหนียวนี่แหละ โอ้ สุกอยู่เด้อนิ่มๆนี่ อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอ็มม่าฮ้อนฮ้อนเอ็มม่ากินมันฝรั่งกับแม่บ่ หอมเด้ บ่อยากแล้วมันกินข้าว ข้าวกับผัดกะเพราแล้วแล้วเอ็มม่า มันฝรั่งเอ้โอ้ยมันฝรั่งมันเทศมันเจียว
แล้วก็แม่ยังไม่ได้ทำมาม่าให้
แค่ยัง โอ้ยกินข้าวแล้วยังอยากมาม่าอยู่ปะ
ตอนนี้
หมายว่าตอนนี้แล้วกินข้าวอยู่ อันมาม่าอัน มาม่าถึกที่ซื้อมาจากเวียดนามนั่นแหละจ้ะ เนื้อดุนก็กินก็แซ่บเลยจ้ะ ข้าวเหนียวกับ มันเจียว ฮ้อนฮ้อน แต่อันนี้บ่ได้กินกับข้าวเด้ออันนี้สิกินเล่นซื่อๆเอาจิ้มจิ้มน้ำตาลก็แซ่บกินเปล่าๆก็แซ่บ โอ้ยฮ้อน จับบ่ได้เลยพี่น้อง ว่าจะจับแล้วก็กัดกัดตุ้ยๆนี่ไหมมันมันแจวนี่กัดจับบ่ได้เลย มันฮ้อน อืม จะมา ขอพ่อเล่นเกมในทีวีได้บ่ครับ เพราะว่าพ่อมันมักเบิ่งทีวีนะมักเบิ่งโทรทัศน์ ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นว่าก็ไปเข้าคอมได้บัดนี้ เพราะว่าลูก อืมฮ้อน สิคั่น ส้มกะหล่ำก่อน คั้นส้มกะหล่ำก่อน กินข้าวกับกับอันอันอิ่มอิ่มพี่น้อง กินข้าวกับอันหมกมันแจวมันเทศนะแล้วก็ กิน มันฝรั่งมกกินกับจิ้มน้ำตาลแซ่บๆได้เวลาพอลูกเพิ่นนั่น อัน ครูสานอน เล่นกันเบิ่งทีวีเบิ่งหยัง เบิ่งเฮือนเด้อเฮือนแม่อาม่าหกหก <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมชาติของแม่เอ็มม่า ถ้ามันไม่รกแปลว่ามันไม่ใช่ บ้านแม่เอ็มม่า โอ้ ข้าขั้นขั้นสมกะลำเด้ แต่ว่าก็ต้องขั้น
อืม
หั่นไว้แต่เมื่อวานเราให้มันยุบก่อน อะไร โอ้ไหนมีน้องเหรอ น้องผู้ชายหรือผู้หญิงอะดูสิ
ผู้ชาย
ไหนรู้ได้ยังไงว่าเป็นผู้ชายมีอะไร ไหนดูสิ
มีจักรจู
มีจักรจู ว้ายดูหน่อยสิ ว้ายว้ายมันดูใส่เกลือลงไปแล้วเด้อพี่น้อง จะนวดขั้นๆเข้ากันนะบัดนี้ลูกผัวก็รับไปแล้ว แม่มามานี่นอนอยู่ ขั้นเสร็จแล้วกะมาล้างน้ำออกเลยจ้ะ มีต้นหอมอยู่น้อยหนึ่งเอาต้นหอมมาใส่น้ำ ล้างน้ำออกสักน้ำสองน้ำจ้ะแล้วเราจะมาปรุงมันนี่ สรุปล้างสองน้ำได้ล้างสองน้ำแล้วก็บีบน้ำออกนะบีบน้ำออก บีบความไม่เค็มออก ใส่กระเทียมแล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแช่น้ำใส่น้ำแล้ว น้องชู เกลือละ เกลืออย่าเพิ่งใส่เยอะ ชิมมึงก่อนบ่พอแล้วจังใส่ไหม ก็ คั่นเข้ากันได้แบบนี้คั่นคั่นทุกอย่างเข้ากันเลยเด้อกะ ใส่น้ำซาวข้าวนะ แล้วก็ คนๆเข้ากันแล้วก็ซิมเบิ่ง เสร็จแล้วจ้า ปิดไว้เลย สองสามมื้อก็ได้กินแล้วเลยนี่จากคลิปนี้ก็พอฉันไม่แหละเนาะสิข่าวรับข่าวนอนแล้วคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าใหม่ขอบคุณทุกกำลังแรงใจหลายๆด้วยจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย